อย่าหาทำถ้าไม่อยากโดนปิดช่อง สวัสดีครับพี่น้องนะครับ พบพ้อกันคือเก่านะครับ กับบ่าวนัทตามเก่าตามเคยเนาะ นะครับ สวัสดี พี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน นะครับ ชาว Facebook นะครับ ผ่าน Facebook นะ นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงประเด็นเนาะ นะครับกฎระเบียบร้ายแรงนะอย่าหาทำเด้อพี่น้องเพิ่นว่า นะครับ มีอะไรบ้างเนาะนะครับ สิ่งหลักๆของ กฎระเบียบนะครับที่ร้ายแรงนะครับ แล้วก็อาจจะโดนปิดช่องไปเลยก็ได้ นะครับ หลังจากที่ เมื่อมีคนทำแล้วอาจจะโดนติดแดง นะครับ หนักขึ้นไปหน่อยก็อาจจะโดนปิดช่อง การสร้างรายได้ของคุณไป นะครับ มีอย่างแน่เพิ่นว่านะครับ อันดับแรกนะครับก็คือ ดูดคลิปจากช่องอื่นๆนะครับ มาลงที่ช่องเรา นะครับไม่ว่าจะเป็นช่องของอดูดมาจากช่อง YouTube นะครับ หรือว่า Facebook ของคนอื่น นะครับ หรือว่าจาก TikTok นะครับ ก็อาจจะ โดนเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่โดนเหมือนกันละโดนเลย นะครับ เพราะว่าเป็นกฎร้ายแรงนะครับ ประเด็นนี้ก็ แต่ว่ายังเห็นหลายๆคนทำอยู่นะครับ หลายๆคนก็จะบอกเออยังเห็นทำอยู่ นะครับ ต้องเข้าใจว่าระบบของ เอ ไอ นะครับ เป็นระบบตรวจจับคอมพิวเตอร์ นะครับ ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาตรวจเจอท่านก็จะโดนไปนะครับ ตรงนี้ ก็ให้แต่ละคนนะครับที่ ผ่านการสร้างรายได้แล้วนะครับ ให้ระวังกันด้วย นะครับ เพราะว่าเวลาที่โดน จำกัดการสร้างรายได้ขึ้นมานะครับ มันก็จะแก้ยาก นะครับ แทบจะไม่มีวิธีแก้เลยก็ได้นะครับ อันดับต่อมาครับ อันดับที่สองก็คือ เนื้อหาที่มีความรุนแรง นะครับ สอไปในเรื่องของการรุนแรง อย่างนี้นะครับ ก็ จะไม่ให้อยู่ในการที่เรานำไปโพสต์เนาะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหา ต่างๆนะครับ พวกภาพรุนแรง หรือว่าสิ่งที่เกี่ยวกับเรื่องของการเมืองพวกนี้นะครับ ก็ ห้ามนะครับ ห้ามเราทำนะครับ อันดับที่สามก็คือ ภาพโป๊เปลือยนะครับ ชี้นำทางเพศพวกนี้นะครับ ก็ ไม่ให้มีเนาะ บางคนบอกว่าอ้าวทำไมเห็น ในของ ต่างชาติยังมีโพสต์ที่เป็นภาพโป๊อยู่เลยเนาะนะครับ ต้องปั๊มนำเรียนประมาณนั้นว่าเหมือนเดิมนะครับ ถ้าระบบ เอ ไอ ตรวจเจอ นะครับ หรือ ตรวจเห็นตรวจจับได้นะครับ ก็อาจจะโดนกันไปนะครับ แต่ในกฎระเบียบเขาก็บอกอยู่แล้วนะครับ ว่าห้าม เป็นพวกภาพโป๊เปลือยพวกนี้นะครับให้ห้ามเนาะฉะนั้นแล้ว เราก็ต้องระวังกันด้วยนะครับ ในส่วนของภาพโป๊เปลือยเนี่ยบางอย่างมันก็เป็นการละเอียดอ่อน นะครับ ฉะนั้นแล้วตรงเนี้ยให้เพื่อนๆที่ผ่านการสร้างรายได้ระวังกันด้วย นะครับลำดับต่อมาก็คือสิ่งที่ผิดกฎหมาย นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาวุธต่างๆเนาะนะครับก็ ไม่ให้มีนะครับ ก็ให้เราระวังกันด้วยนะครับ พวกนี้นะครับ เพราะว่าเป็นกฎเหล็กของ Facebook อยู่แล้วนะครับ ลำดับที่ห้า นะครับลำดับที่ห้านี่ หลายๆท่าน โดนกันไปเยอะนะครับ หลายๆคนนี่โดนกันแทบทุกวันนะครับ ทักหลังไมค์กันเนี่ย เยอะมากนะครับ ว่าต้องแก้แบบไหน นะครับ เรียนตรงๆว่า แก้ยากมากนะครับ ต้องรอ Facebook อย่างเดียว อาจจะคืนหรือไม่คืนนั้นขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะครับ คืออะไรเบานัดวสันนะครับ ร่วมกันปั๊มยอดวิวยอดไลค์นะครับนี่ นะครับ ร่วมกันนะปั๊มยอดวิวยอดไลค์เนี่ยนะครับ โดนกันเยอะมากนะครับ ใครที่โดนแดงขึ้นมาแล้ว มีรูปเหรียญเนี่ยนะครับ ท่านระวังเลยนะครับ ถามกลับไปที่ตัวท่านเองว่า ท่านพากันดูคลิปตัวเองเยอะเกินไปไหม เนาะนะครับ ใช้คำว่าเยอะเกินไปไหมนะจริงๆมันก็ดูได้นะครับ แต่ว่าไม่ต้องเยอะเกิน เนาะบางคนก็ดูกันทั้งวันอย่างเงี้ยนะครับ ดูกัน เป็นกลุ่มเป็นก้อนสลับกันนะครับ ดูกันฉะนั้นตรงเนี้ยนะครับก็ต้องระวังเหมือนกันนะครับ ฝากกันด้วยนะครับสำหรับคนที่ สร้างรายได้ได้แล้วเนาะถ้าไม่อยากโดนแดงนะครับ หรือโดนปิดช่องนะครับ ก็ให้รักษาสิ่งพวกนี้ไว้นะครับห้าอย่าง ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนได้รับรู้นะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้เบ้านัดด้วยการกดไลค์กดแชร์ออกไป นะครับ ขอบคุณครับ